สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรอยู่ที่วัดตะโกนะคะ แต่ว่าจอดรถแล้วเนี่ย เขามี รถรับส่ง เขามีรถรับส่งให้เราเข้าไปในวัดไม่ต้องเดินนะคะ นี่เป็นบริเวณลานจอดรถ ว่างมาก ว่างมากๆเลยค่ะ ก็มีรถ รับส่ง เราไม่ต้องเดินนี่บริเวณจอดรถ นี่ค่ะ เวลาเราจะออกมาจากวัด เราก็มาที่ลานจอดรถก็ มีรถอย่างเงี้ยวิ่งออกมานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันนี่ป้าพรได้เข้ามาในบริเวณ ของวัดตะโกแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้จะเข้าไปสอยดาว คนเยอะมาก วันนี้สอยดาวไม่ได้แล้วนะคะ หมดแล้วเข้าไปแต่ว่าได้เป็นหลวงพ่อกลับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เป็นแบบนี้ แล้วก็อะไรแดงๆเนี่ย
น่าจะเป็น ของที่ระลึก
ได้อย่างนี้100 บาทนะคะ ร่วมทำบุญ100 บาทจะได้แบบนี้
ตามกำลัง
อ๋อตามกำลัง
ทำบุญตามกำลัง
ถ้าทำบุญมากกว่านี้ก็จะได้ไปอีกแบบหนึ่ง
แบบเดียวกันแล้วแต่จะกำหนด
หรือเปล่า อ๋อแล้วแต่เรา แล้วแต่เราแล้วค่ะไป โอเค นี่คนเยอะมาก แล้วก็ฝนตกด้วยป้าพรมาวันนี้ วันที่4นะคะ วันที่4 กุมภา ฝนก็ตก คนก็เยอะ คุณผู้ชมเลย วันนี้สอยดาวหมดแล้วนะคะ ไม่มีแล้วบางคนเยอะมาก นะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมโหคนเยอะมากเลยนี่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะ คนเยอะ ฝนก็ตกด้วยออกข้างนอกไม่ได้ ออกข้างนอกไปไม่ได้เลยเปียก
ที่ไหน
ป้าพรคงจะจับรอบบริเวณรอบๆนอกให้ดูไม่ได้แน่เลยอ่ะฝนมันตกมากเลย เปียกอ่ะไม่ใช่ตกน้อยๆด้วย เนี่ยเสียดายมากเลยอ่ะไปบริเวณวัดไม่ได้ เมื่อกี้ป้าพรไปสอบถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหลวงพ่อรวยนั้นอยู่ที่วิหารสีทองนะคะ นี้เราจะเดินไปที่วิหารสีทองนะคะ ฝ่าฝนไป มีร่มด้วย <laughs> กางร่มไปนะคะ โอ้ดูดิ พระป่าลอยฟ้า ตังเปียกหมดเลยอะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปที่วิหารสีทอง เราไปทางไหนกันเนาะ อ่ะเดี๋ยว ป้าพรไม่เคยมาหรอกเพิ่งมาเป็นครั้งแรก ไม่เคยมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะหาทางไป ที่วิหาร เขาไปทางไหนน่าจะไปทางนี้ผิดทาง นะคะคุณผู้ชม แฉะ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่วิหารสีทอง ไปทางไหนเนาะ ไปทางนี้แน่เลย เดินมาเรื่อยๆก็จะมาเจอโรงทานนะคะ โรงทานของวัดตะโกนะคะ นี่ ก็จะมีโรงทานนะคะ จะทานอะไรก็เลือกได้นะคะ ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว นี่ แล้วก็ไปนั่งทานในโน้น นี่ค่ะโรงทาน น่ากินไหมอ่ะ ผู้ชมคะวันนี้เราเข้ามา ในวิหารของหลวงพ่อรวยนะคะ คุณผู้ชม นี่เป็นบริเวณในวิหาร ของหลวงพ่อรวย ออกจาก หลวงพ่อรวยใน วิหาร สีทองมาแล้วนะคะ ประชาชนผู้คนก็หลบฝน <laughs> หลบฝนกันตรงนี้ หลายจุดเลยค่ะ เปียกอะตกแรง คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาชมต้องมาชมด้วยตัวเองวันนี้ป้าพรเก็บบริเวณรอบๆอ่ะคือมันไม่รอบได้อะค่ะ ฝนมันตก ฝนตกฝนตก ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะ มากราบขอพรหลวงพ่อรวยนะคะ ที่วัดตะโก เพื่อเป็นศิริมงคล กับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ ก็ยัง มากันได้ตลอดนี่ขนาดวันธรรมดาคนก็เยอะนะ ถ้าวันหยุดนะคะตะเลิศนี่น่าจะเยอะอ่ะ นี่แหละเราพาตรงไปตรงวัตถุมงคล เดี๋ยวไปชมตรงวัตถุมงคล นิดนึงนะคะ เผื่อใคร ได้ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะมาเช่าบูชาวัตถุมงคล ไปไว้ที่บ้าน ก็เชิญนะคะ เลทก็มีนะคะ เลทก็มี เยอะแยะนะคะ รุ่นชนะจนก็มีนะคะ ห้ารวย100 บาท เดี๋ยวเราพาชมต่อ ตรงนี้มีอีกนิดนึงนะคะ
350ครับ
เศรษฐีพันล้าน
เหรียญเล่นแล้ว200ครับ เนี่ยตกเนี่ยเย็นหน่อย ไม่ตกแบบเนี้ย เนี่ยปูนเย็นหมดเลย อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์80 บาทจ้ะ
ป้าพรก็ได้ เช่า ภาพของหลวงพ่อรวยนะคะ อันเล็กนี่50 บาทนะคะ มีประจำวัน ถ้าแบบใหญ่นั้น80 บาทนะคะ ประจำวันนะคะ ของป้าพรวันเสาร์ก็เอาสีม่วงนะคะ แล้วก็ จะได้ ผ้ายันแล้วก็ธูป นี่ แบบนี้มาด้วยนะคะ นี่ได้แล้ว นำมาแล้วนะคะต้องมีอะไรติดมือ กลับไปนะคะ เพราะว่าจะได้มาถึง ถ้างั้นไม่ถึงนะคะ ค่ะก็ มีหลายอย่าง อันนี้ก็200นะคะ ก็เลือกเอาตอนนี้ป้าพรไม่ดูไม่เป็นนะคะ ไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนป้าพรดูไม่เป็น ก็ได้ตามนี้เลยโอเค ไปเราไปต่อ ไปต่อ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะที่เช่าวัตถุมงคล ยาวเลยค่ะ ยาวเลย เยอะมากอะค่ะคุณผู้ชม นี่ก็ ไปเราออกทางนี้ดีกว่า คุณผู้ชม มาเที่ยวชมแล้วก็อย่าลืมนะคะ บูชาวัตถุมงคลไปไว้ที่บ้านด้วยนะคะ ก็ ฝนก็เริ่มเบาแล้วแต่ว่ายังไม่ขาดเม็ด โอเคค่ะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะที่วัดตะโกหลวงพ่อรวยนะคะ อยู่อำเภอภาชีนะคะจังหวัด อยุธยานะคะ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมก็ขอบคุณเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนใหม่ฝากกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคุณผู้ชม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ป้าพรต้องลาก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ